สวัสดีครับผมพบกับผมครับหมอบอยเคลียร์ชัดครับวันนี้เรามาเช็คดวงครับของคนราศีมีนนะฮะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาคมครับถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนครับผม ในเดือนนี้ครับนะฮะคือเดือนกุมภาพันธ์ครับทิศทางนะฮะและโมเมนตัมนะการโคจรลีลาของดวงดาวครับส่งผลอย่างไรบ้างกับคน ราศี มีนนะฮะ ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนครับ นะฮะคนราศีมีนครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเรียกได้ว่าดวงดาวครับแหมนะฮะยังส่งผลบวกหลายดวงนะ <laughs> นะแต่ว่าเราก็จะไล่เรียงลำดับเนาะ มาก่อนและอธิบายนะครับในเรื่องราวต่างๆนะครับดาวประจำตัวของคนราศีมีนก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะเป็นที่ทราบกันดีนะครับก็คือดาว 5 หรือเลข 5 ไทยนี่เองนะครับเรียกได้ว่าครับอยู่ในจุดถือได้ว่า ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับรออีกสักนิดหนึ่งนะจังหวะดวงก็คือช่วง 8 เมษายนมันก็จะเริ่มฟื้นเริ่มดีขึ้นแต่ตอนนี้อยู่ในมุมอกอับมุมเสื่อมก็อาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะติดขัดบ้างทำอะไรก็ต้องเรียกได้ว่าต้องใช้แรง มาครับมันยังไม่ลงล็อกไงเหมือนฟันเฟืองที่มันเรียกว่าจิ๊กซอว์ยังไม่ต่อยังไม่เชื่อมกันนะครับโดยเฉพาะครับพระอาทิตย์ครับดาวเจ้าเรือนอริก็จะโคจรนะฮะ เป็นคู่มิตรอยู่ในเรือนวินาศนะฮะ คู่มิตรคนบอกว่าดีจริงๆแล้ว ดีครับอริเป็นมิตรไงก็มีศัตรูจะเข้ามาแล้วนะฮะ ต้องระมัดระวังหน่อยนะในช่วงกุมภาพันธ์นะครับคนอิจฉา นะครับคนใส่ร้าย คนที่คิดไม่ดีหรือศัตรูคู่แข่งนะครับก็จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเพราะว่าอริอยู่ในเรือนวินาศไงวินาศแปลว่าข้างหลังวินาศแปลว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีมีนนะครับต้องรักษาและดูแลตัวเอง นะครับก็เรียกว่าต้องตั้งการ์ดให้สูงๆนะ <laughs> ช่วงนี้นะครับอย่าไว้ใจใครครับจะโดนแทงข้างหลังโดนหักหลังโดนโกงได้นะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์โดยเฉพาะครับดาวอาทิตย์เนี่ยแปลว่าราชการไง สายงานเกี่ยวข้องราชการและวิสาหกิจคนที่มีเพื่อนหรือ คู่แข่งนะครับ ในเรื่องของงานเกี่ยวข้องกับเรื่อง แนวแบบนี้เนี่ยนะก็ ต้องเตรียมตัวแล้วก็พร้อมนะครับเรียกว่าตั้งรับในเรื่องของศัตรูที่จะเข้ามานะครับแต่ว่าครับอริวินาศเนี่ยสุดท้ายก็จะแพ้ภัยนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะจ๊ะในเรื่องของ ดวงดาวประจำตัวของคนราศีมีนครับแต่ในเรื่องความโดดเด่นในรายละเอียดเนี่ยหูยังมีเยอะเลยนะ อย่าเพิ่งกังวลใจไปโดยเฉพาะเรื่องงานครับ นะฮะดาวการงานในช่วง ในเดือนกุมภาพันธ์ครับคนราศีมีนนะมีเกณฑ์ที่จะ ขยับขยายมีเกณฑ์ที่จะลงทุนเพิ่มอาจจะได้เขาเรียกว่าร่วมหุ้นร่วมส่วนลงขันลงแรงนะครับการทำกิจการการขยายสาขาเกิดขึ้นนะเพราะมีดาวการเงินครับร่วมคือดาวพระอังคารครับร่วมกับดาวพุธนะฮะดาวพุธแปลว่าหุ้นส่วนแล้วก็ร่วมกับดาวศุกร์ครับแปลว่าเพื่อนนี่เองนะฮะ ก็จะมีโอกาสได้อาจจะมี เรียกว่าสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่องของงาน นะครับผมดาวการงานครับของคนราศีมีนครับอยู่ในเรือนวินาศนะครับแล้วก็เจ้าเรือนวินาศก็อยู่ในเรือนสหชะเจ้าเรือนสหชะก็อยู่ในเรือนกัมมะเป็นปริวัติเกษตรสลับเรือนนะถือว่าดีนะครับอาจจะต้องขยับอาจจะต้องติดต่อสื่อสารเดินทางพบปะผู้คนมากขึ้น มีโอกาสที่จะไปสัมมนาออนไลน์พบปะผู้คนนะครับในเรื่องของงานเพื่อเปิดแนวทางเพื่อเปิดโอกาสที่ดี ส่วนคนที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานก็จะมีโอกาสที่จะเด้งหรือเปลี่ยนงานแบบ เรียกว่า ปุ๊บปั๊บฉับพลันเช่นเดียวกันนะครับผมงานของคนราศีมีนในช่วงนี้มีความโดดเด่นมากๆนะฮะ ก็ต้องเป็นงานที่ออก กองออก sideline ไปเจอผู้คนนะครับจะมีความเรียกได้ว่าเติบโตกว่าทำงานแบบ routine หรือทำงานแบบออฟฟิศครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะในส่วนของหน้าที่การงานนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยโหต้องบอกได้เลยว่า ดวงการเงินของคนราศี มีนนะครับข้อแรกเลยนะครับคุณมีเกณฑ์เสียทรัพย์มีเกณฑ์มีค่าใช้จ่าย นะฮะใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุน นะครับหว่านพืชหวังผลและงอกเงย นะฮะไม่ใช่ไปจ่ายแบบไร้สาระนะแต่เป็นการเสียเพื่อ การงอกเงยนะฮะ คนราศีมีนนะครับในช่วง 26 กุมภาพันธ์ ดวงการเงินจะเปลี่ยนครับไปในทิศทางที่ถือว่าดีมากๆมีเกณฑ์ที่ ดีโดดเด่นนะครับเพราะดาวการเงินครับจะโคจรยกนะฮะเข้าสู่ในเรือนลาภะครับ ได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานมหาอุด มหาอุดในทางโหราศาสตร์เนี่ยแปลว่าสูงส่ง ดาวมีพลังครับเนอ อังคารร่วมเสาและดาวเสาร์ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอดวงดาวคู่นี้นะเคยเจอครั้งหนึ่งแล้วนะครับอังคารเป็นมหาอุดแล้วก็ดาวเสาร์เป็นเกษตรในปี 63 ช่วงมีนา นะครับห่างมาเกือบ2ปีก็จะเจอกันอีกก็จะเป็นช่วงนี้นะครับรอบนี้นะเป็นรอบที่2นะครับและอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอังคารร่วมเสาร์เนี่ยในเรือน ภพที่ดีอย่างเงี้ยโอ้โหผมมองว่าแล้วอีก30 ปีนะเพราะว่าขวาดาวเสาร์จะเป็นเกษตรเนี่ยนะลองคิดดูนะกันนะบอกได้เลยนะครับคนราศีนี้เป็นโอกาสทองเป็นนาทีทองเป็นจังหวะฝังเพชร <laughs> นาทีทองฝังเพชรทุกอย่างแล้วนะครับ ที่คุณจะตั้งเนื้อตั้งตัวพลิกชะตา เป็นมหาเศรษฐีโคตละรวย ในช่วง กุมภาพันธ์นี้แหละครับ นะฮะดวงชะตาครับจะมีโชคใหญ่ นะฮะเพราะดาวที่ผมบอกไปคือดาวอังคารเนี่ยครับได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมีพลังมากๆประกอบกับดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะก็เข้มแข็งโอ้โหเรียกว่า มุมดาวนี่เอื้อประโยชน์ถ้าทำให้คนราศีมีนเนี่ย พลิกชะตาได้เลย การเงินนะครับโดดเด่นและช่องทางมีมากมายเลยครับเพราะในจังหวะช่วงกุมภาพันธ์ มีดาวพุธนะฮะดาวศุกร์ดาวอังคารดาวเสาร์4ดวงอยู่ในเรือนลาภะฉะนั้นคนราศีมีนจะมีโชคหลายช่องทาง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้ว นะครับแหมเป็นดวงที่น่าอิจฉามากๆนะครับในเรื่องของ ดวงการเงินและโชคลาภด้วยนะมีเกณฑ์ถูกหวยโชคใหญ่ นะครับในเรื่องของดวงชะตาแต่ว่านะ อันนี้คือเน้นอีกทีนะครับเป็นการพยากรณ์ ดาวจรนะฮะเป็นภาพรวมภาพกว้างจากปฏิทิน โหราศาสตร์นะอันนี้พี่หมอก็ได้ย้ำนะครับไม่ได้มาพูดเองนะครับอธิบายจากการดวงดาวการโคจรถ้าคนศึกษาโหราศาสตร์เนอะก็จะรู้ว่าพี่หมอพูดนี่แหละนะครับแต่ว่าพี่หมอตีความไงให้เขามาย่อย นะข้อมูลนะครับเป็นสาระความรู้ให้เพื่อนๆเอาเป็นแนวทาง นะครับผมในดวงชะตานะครับคุณจะมีโชคมีลาภกับหุ้นส่วน นะครับคนรักหรือแม้โชคลาภเกี่ยวข้องกับสถานที่นะฮะ กับเพื่อนแม้กระทั่งอาจจะได้รับมรดกเป็นโชคลาภ จากสุขภาพเพราะว่ามันมีดาวหลายดวงมากๆเลย นะครับที่ทำให้คนราศีมีนเนี่ยที่จะประสบความสำเร็จ ยืนหนึ่งเป็นเศรษฐี ในช่วงเรียกได้ว่ากุมภาพันธ์นี้นะครับ ถือว่าดีนะครับผมในเรื่องของการงานส่วนในเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างก็ไปในทิศทางที่อยู่ในช่วงขาขึ้นครับ ดวงชะตาจะมีข่าวดีครับคนโสดจะเจอคนที่ใช่คนที่โดนนะครับ จะเจอเรียกได้ว่าเพื่อนหรือคนรัก ที่เคยคบกันมากลับมาคุยกลับมาพบกันอีกทีหรือเป็นเพื่อนกันมาก่อนนี่แหละครับคนใกล้ชิดรอบตัวแนะนำกันมานะครับส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะจ๊ะ แฟนจะให้โชคให้ลาภนะฮะจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองไปซื้อเลยนะครับ วันเดือนปีเกิดบัตรประชาชนนะอายุของแฟนหรือให้แฟนไปหยิบจับเสี่ยงโชคตัวเลขอะไรประมาณนี้ได้นะครับดวงชะตาถือว่า ไปในทิศทางที่แหมดีหนึ่งประเภทหนึ่งฮะในช่วง 12 ราศีในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับผมเอาละฮะถ้าชื่นชอบกันยังไงนะครับก็อย่าลืมนะ <laughs> นะครับกดไลค์กดแชร์ให้พี่หมอบอยด้วยนะจ๊ะแล้วก็ช่วยแชร์นะครับแบ่งปันนะข้อมูลดีๆนะครับเอาไปให้เพื่อนๆนะได้รับชมรับฟังเอาเป็นข้อมูลนะครับเนี่ย ย้ำเหมือนเดิมนะเป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับผมเราวิเคราะห์ดวงดาวกันนะครับอันนี้เน้นๆก่อนเราวิเคราะห์ดวงดาวกันนะจ๊ะ <laughs> นะครับแล้วก็เป็น guideline นะครับก็ที่พี่หมอบอกนะครับก็ติดตามจะได้นำผลงานดีๆไงนะครับเด็ดๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจจะได้ผลิตมาเยอะๆนะครับเอาเรื่องของทฤษฎีดวงดาวแล้วก็การผสมภพผสมคำผสมดวงดาวแล้วก็ตีความเอามาเป็นแนวทางแล้วก็ เอามาให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะกันนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่สวัสดีครับ